ปู่สดนะก็บูชาแผ่นทองได้ใส่ตู้นะ หรือโยมจะแลกเงินก็มีจุดรับแลกเงิน
สวัสดีครับอยู่กับ
หรือโยมจะทำบุญบาร์โค้ด
ผมแสงทองไลซาวนะครับ
นะ ทำบุญบาร์โค้ด
มาวันนี้มาดูระเบียบวาทศิลป์ครับ
สแกนนะไม่มีเงินไม่มีปัจจัยแต่ละจุดก็มีบาร์โค้ดให้โยมสแกนทำบุญได้
ก็ ได้ยินว่าฤดูกาลนี้ใช่เป็นตู้ของเอกซาวครับ พอดี
โยมก็สามารถทำบุญได้
แต่ power นี่ไม่รู้นะเป็นของอะไรครับพี่น้อง
หรือจะปิดทองหลวงปู่สด
หรือจะเป็นของเอกซาวทาง
ก็
power ทางตู้ทางอะไรนี่นะก็ไม่รู้นะ
บูชาดอก บูชาแผ่นทองนะ
โอ้ยเย็นครับนี่อยู่กับงานฝังลูกนิมิตวัดน้ำพลวงครับตำบลหนองสโนครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับเด้อ ระเบียบวาทศิลป์ครับ นี่ครับ
โยมเดินทางมาแล้วจะแลกปัจจัยก็
ก็จะเป็นระเบียบวาทศิลป์นะครับอยู่กับตอนช่วงเย็นๆครับ
แลกได้ในจุดบริการแลกเงิน
พี่น้อง
นะ หรือจะให้อาหารปลาก็
ก็ กำลังตั้งฉากตั้งเวทีครับ
ปลานี้หมดนะโยม รอเดี๋ยวทางคณะกรรมการก็จะไปรับซื้อปลาที่เขาจับไว้
ส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้าน มิกเสียงนะครับ นี่ครับ
เอามาให้ญาติโยมร่วม
ปกติก็จะเป็นอาจารย์โคกนะครับเนาะ
บูชา
แต่ยังไม่เห็นเลย
แล้วก็ปล่อยปลาปล่อยสัตว์อายุยืน ปล่อยสัตว์อายุยืน
โอ้ย บรรยากาศหนาวๆพี่น้องไอครับ
อายุยืน
บรรยากาศนี่เย็นครับ สุดยอดครับเบส นี่ครับสวยงามครับ ปีนี้ก็ฤดูกาลนี้ก็จะใช้เป็นของเอกนะครับเนาะ
โยมที่เดินทางมาและอยากจะร่วม
power น่าจะอยู่ใน
ปักต้นพระป่าลอยฟ้าก็มาทางด้านนี้นะ
รถเลยนะครับเนาะ ก็พอดีก็
ปักต้นพระป่าลอยฟ้า
ไม่ได้เดินเข้าไปเนาะพอดีก็เขาก็วุ่นๆข้างหลังก็ผมก็ไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปเนาะครับเนาะ
ก็มาทางด้านนี้ ก็มีจุด
ก็
ในการปักต้นพระป่าลอยฟ้า
มันจะเป็นการรบกวนเขา เลยให้ดูประมาณนี้แหละครับดูระบบเสียง พี่น้องก็รู้แล้วเนาะพี่น้องดูหลายๆช่องว่าใช้ power ของอะไรครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับเนาะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นหนังนะครับเนาะหนังหรือภาพยนตร์ <coughs> มิกยามาฮ่านะครับนะ นี่ครับ ไปพาเดินไปข้างนอก นี่ครับ
อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่ได้ร่วมปิดทองก็ดูคุณยายด้วยคุณยายลงยากขั้นบันได
วันนี้มา ได้ดูกลางวันหน่อยนะกลางวันเกือบค่ำพี่น้องวันนั้นมืดตึ๊บเลยผมพามา อาจจะไม่เห็นตู้ไหนเนาะ
นะแล้วก็ รองเท้าโยมก็ดูรองเท้าที่ของตนเองที่ถอดไว้ตรงไหน
ชุดนี้ก็สวยดีครับนี่
นะใส่คู่ไหนมาก็กรุณาใส่คู่นั้นกลับด้วย
ชุดนี้ก็สวยดีครับ จะเป็นที่ผมบอกว่านั้นก็
ไม่ใช่ใส่ของห้างมาขากลับได้ของใหม่
จะเป็นของ
บุญนี่ตอบแทนไวจัง
พีเอ็นนะครับช่างพล โอ้ ใครไปผูกเปลนอนสูงแถครับไม่หนาวนี่ครับ
ใส่คู่ไหนมากรุณาใส่คู่นั้นกลับด้วย
<laughs> เห็นไหมครับนะ
จะบอกว่าบุญ
ตู้หนังน่าจะเป็นตู้
ทำบุญปิดทองบุญเห็นทันตาได้คู่ใหม่กลับ แต่ถ้าได้คู่ใหม่กลับนี่ก็ดีนะใส่ให้มันถูกคู่ด้วย
ที่ว่านั้นดูก็ มันมืดเนาะมันถ่ายดู อันนี้ก็ใส่ดอกด้านหลังครับ
ใส่ให้ถูกคู่ด้วย
นี่ครับ จะพาไปดูข้างหน้าเขาใช้ตัวอะไร
อากาศก็เริ่มให้ดูแลสุขภาพหาเราคงอยู่ ญาติโยมก็เดินทางไปเรื่อยๆ
อ๋อ อาจจะเป็นเทอร์โบแหละครับ นี่ครับ
2-3 วันนี้โยมจัดไม่ทันแน่นอน ก็ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยจะมา
หนัง
จัดไม่ทันแน่ เพราะว่าในช่วงวันที่30 31 1 2 3เนี่ยโยมจะเริ่มมากันเยอะ
เสียงก็ใสดีครับ
อันนี้ธูปเทียนนี่ต้องจัดไว้อย่างน้อย
มีติ้งเลย
ให้ทันบริการญาติโยมนะ โยมมาแล้วจากแลกเงินก็เชิญให้โยมแลกเงินได้
ดู power ครับพี่น้อง นี่ครับ
มีจุดบริการแลกเงิน
งานทับ i6000 ครับกับ
จุดบริการแลกเงิน
นี่ครับดูว่าพี่น้อง
หรือจะทำบุญสแกนบาร์โค้ดก็
พี่น้อง
สแกนได้ทุกวันนี้ ทำบุญง่ายโยม ทำบุญง่าย
ก็ใช้เครื่องเสียงไม่ค่อยเยอะครับงานฝังลูกนิมิตวัด บางวัดใช้ถึง 5-6 ชุดครับ
ทำบุญง่ายมาเสร็จแล้วก็มาปักก็ป่าลอยฟ้า
ส่วนเป็นที่งานก็
ป่าลอยฟ้า ก็ขอเชิญทางด้านนี้โยมผ้าป่าลอยฟ้า
นี่ครับ ครับพี่น้องนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ได้มาดูแต่วันอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับสวยครับบรรยากาศสวยชุดนี้ก็สวยดีครับเนี่ย